มานเลยทุกคนเลย
ตัวใหญ่
พอแต่แห่น้ำเนาะตัวบักใหญ่หนึ่ง มันทำไรน้ำนี่ นี่ท้องขาวคักเลยว่า ทายสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะ นี่พวกเฮาสองสมัยอีกคือเก่าทุกคนเลย ถึงว่ามื้อนี้สิมาหาการป่าเนาะ มากัน3คน แต่ว่า กับ ทีมงานนี่แหละทุกคนเลยอุปกรณ์เล็กซักเนาะ ถึงว่าตอนนี้ก็ลงมาหาห้วยแล้วทุกคนเลย โอ้ สิพอมีหัวได้กินอยู่บ่ การป่าทุกคนเลย ห้วยแค่นี้
นั่นนั่นนั่นเอ้ยบ่เอ้า
กบบ่
นั่นนั่น
ทีมงานพ่อกบเลย
เห็นบ่
ใช้เฮ้ยแบบใดกบนะ
ปุ๊บเลย
ใช้แบบใด
โอ้แม่สะพานสูงแบบนี้ เออแล้วมันโดดลงน้ำบุญนี่เชื่อมบุญเทิงหลัดหลายคนได้ จบนะ
หาเล็กซักนี่แล้วห่ำแล้ว
ปูเมเว้ย
ฮะ
เนี่ยปูเม
เอารถได้กับปูค่ายก็มีแล้วแถวนี้นะ
บ่
กับปูหน้านะ
เอา
น้อยโพดเธอ เจ๊งูตะแฮเลยทีมงาน
งดอย่างเงี้ยนะบ่ ไม่ว่าจะได้หยุดอีกที ดูเบิ่งใช่
ใช้กบกินนะ โดดแหละ
บุกโยน
อยู่ในใส่
เรื่องน้อยเดียว ไม่นอ
ป่าทุกคนเลย
งานหลายเลย กินโลขึ้นบ่ ปลาให้แล้วปลานะกันไปหา
กุ้งลายบ่คือบ่ใส่กุ้ง
ถึงคิดว่าน้ำแถวนี้สิหลายก็ ธรรมดาเนาะ
มีแต่ตากุ้ง
แดงอยู่ไหม บักคออยากอยู่แคมนะเฮ้ยเจ้าแถวนี้ก็เจ้าก็กะมันจัก
ไอ้กูก็
ปลานี่ได้
ไม่ได้ ได้เข้าใบใหม่จ่อยได้ เราลงเท่าก่อนบ่
หึ
เอาเราลงทางนั้นก่อน
ทางไหน
ทางใต้บ่เออลงมา
ได้คือกันแล้ว อ๋อตอนนี้ก็ลงเลาะมาทางหลุมแล้วทุกคนเนาะ มันเย็นนี่มันออกยากกับบ่หรือมันออกคือกัน
ครบนะ ออกเนี่ยอ่ะเนาะไปตามทำ
ตามถังบ่
พูนขอเดือกคุณ
อากาศร้อนเลย
ตาเนาะให้ออกครับ
อ๋อ เจ้าเลิกบ่จักเลย โคมแล้วสิเปียกเย็กเอาได้แบบนี้
เฮ้ยโคมมา
ในทงได้ ห่วยสิหูส่งคักแท้ อยากจะทงไว้บาดนี้
เพิ่นถือโทรศัพท์ครับ เห็นอยู่ หากโทรศัพท์เจ้าของถ่ายยามคืนคือว่าเจ๊ ยังเว้นมันเกินโพดยังเว้น
เจ๋งบ่ กลางคืนแค่นี้เนาะ
เดี๋ยวสิรอขึ้นไป
อืมกลางคืนพอดีงามยังเว้นเกินธรรมชาตินี่
พาขึ้นไปซักปลาคอใหญ่ให้เพิ่น
โอ้ยเป็นแฮงเขาว่า
เนาะ
บ่ติแต่ปลานั่นนะนำเบิด
บ่เอาใหญ่ปานใดนะยัก
ผักมานแล้วเนี่ยปลาตองเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ได้ปลาตอง เออทางนี้มันเหลึกเนาะ
เฮ้ยปลาเขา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 ปลา
ฮะ
ตัวใหญ่เติบเยอะเติบ
เอาแม่
ให้เบิ่งอยู่
นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่
ไฟซักเป็นเอา
ฮะฮะเฮ้ย
ดู
เดี๋ยวเฮ้ยเม็ดน่ะ
ผู้แม่นน่ะ
น่าบ่ถือเห็นบ่
โอ้ย
อ๋อตัวเฮ้ยนี่
นั่นน่ะเอาไหม เอาไหม
คมแห้งคมแห้ง โอ้ย
นำไปโลดนำไปโลดนำไปโลด
ฮะ
นำมันไป ยิงเขามาเขาแท้นี่เฮ้ย ปลาขาวนี่นั่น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 เอาไหม
ปลา
บ่ถือโอ้ยเชื่อรถ
ใช้เฮาใช้แหละสิเฮ็ดนี่
นะ
ใช้
อยู่ใน
เขาหิมเฮ้ยเขาหิมเฮ้ย เขาเข้มนะ
นั่นนั่นนั่น
ตัวมันไงหนึ่งเฮ้ยฮะ
นี่พ่อ นี่นี่นี่
ผูกปลาคอก็มีอยู่ในน่ะ
นี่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 ปลาขาวนี่
ใช้ เอ้าทีมงานพ่อกบแล้วซักปลากับถือคนเลย เช็ดนะปลาสูตรตัวนี้นะบาดเจ็บก่อนนะ หลังมันเปิดเคยจะคิดไปให้ถือกินนะ โอ้ยตัวบักใหญ่เฮ้ย
ลืมผล
ชิวหลังมันได้ปะนี่ไอ้ของเตียงเห็ดกินนี่นะ
เห็นไหมเห็นปลาคอ
เฮ็ด เอาใจเย็นๆปลาคอนะ เป็นได้
นี่ฮะ
นี่ฮ่า
เป็นหยังวะ
เป็นอะไรเฮ้ย โอ้ปลาคอทุกคนเอากินนี่
ไม่ได้เลยบ่เห็นครับ
มันเบาแล้วมันถึงน้ำมันจะเดือดวะ
มึงสิไล่เด้อเด้อ
เออ
เบิ่งมันก็บ่มาทางเตียงปลาคอ
นี่นี่
ฮะ ไล่กบก่อนทุกคนเอ้ยบัดนี้ ไล่มึงดู
เพื่อนมันบัง
เด้อ
เออ เฮ้ย
นี่เห็นบ่
มันยังบ่ลงยังบ่ลงแต่ยังบ่เห็น
ฮะ
นี่เชิงนี่ปะนี่ นี่เชิงนี่ แต่ยังบ่เห็นเฮ้ย
แล้วมันบัง
มันบังเฮ้ย
เด้อเด้อ ไอ้วะเอาเห็นเลย
มันชนเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
โอ
ช่วง้
นี่ น้ำขุ่นช่ำเลย
โอ้ยดุชับ ใหญ่เด้อบ่เฮ้ย
ง่ายเลยกู
โอ้ย ลงหันแหละกินนี่นะ
โอ้ โหบิว สิเอาอันไหนวะ
โอ้หลายเฮ้ยทั้งกบทั้งปลา
ที่เลือกอันไหนวะนี่ ใช้ปลาคาน่ะ
มันเข้ามาแท่นี้แล้วกับคืนปลาคอก็บ่ได้ซ้ำกินนี่
บ่ถือแล้ว
บ่ได้เบิ่งต้องเปลี่ยนแผนใหม่เด้อแบบนี้
มันจะที่เอาได้เกินกระโดด
เออ
เออกบบ่เฮ้ยนะเฮ้ย กบบ่จักอันนั้นน่ะตายใช่น่ะเบิ่งดู อันนั้นน่ะ
นี่
ฮะ
โคตรง่ายอยู่นะ
ไอ้
ใช่
เฮ้ยซักก็หาใหม่ติดแต่
แล้ว
ง่ายนี่ตัวนี้นะ
เบิ่งให้น้ำมันนิ่งก่อนเฮากวนมันน่ะขึ้นแคมดอกปลาคอ
นี่น่ะถือเดียว
ฮะ
โอ้ยปลาดุก
โอ้ยปลาดุกคอ
ปลาคออ๋อปลาคอปลานั่นมันว่าวัวถือเพิ่นว่า
เอามันเงียบเนาะ
ปลาโธ่ตัวบักใหญ่หนึ่ง มันไปเฮ้ยเพิ่นว่า เบิ่งว่าเล็กชักของเพิ่นเลยปลาโธ่มันเฮ็ดมันแหละ
เอ้าเงียบซื่อๆอยู่
มาแต่เช้าได้ไหม
มันแท้ได้เต็มหนึ่งก่อนหมู่เลยเนาะเพิ่นนี่ ไปเฮาสิบ่มันคือเพิ่นบ่เนาะมีตัวมักใหญ่ทุกคนเด้อ ถึงว่าเฮาซักพลาดไปเลยตัวหนึ่งเมื่อกี้ก็ไล่กบบ่ทัน เบิ่งเฮ้ย ปลาโต ตัวมันใหญ่หนึ่ง
เอามาใส่อยู่นู่นเนี่ยได้เห็นว่า เอามาใส่อยู่นู่นเนี่ยได้
เบิ่งแล้วบ่มันบ่ได้ทอดบ่ทงนะ
หืมกระปูไตขึ้นเด้
เออ เออใครอยู่เข้ามา เนี่ยปานนี้กระปูเอาบ่กระปู
เอาและ
มาให้อีกลูกกบ
นี่ในใบตองนี่
ดู
ว่ากบผมเล่นลง
เก็บเรียบได้
เห็นบ่กะมันเด้อสิตองเด้อ
ดีเด้
เออ เอา ไปพ่อ ไปสิมันหรือบ่เฮาไปพ้อกันทางหน้าพุ่นเด้อทุกคนเด้อบัดนี้พ้อกบเลยทุกคนเลยเฮ้ย น้ำตื้นน้ำตื้นน้ำตื้น
ลงขึ้นเลย
น้ำตื้นน้ำตื้น
บอกเขาหา
พ้อกบเลย
เลยครับมันเท่งบอกเขา
อ๋อเบิ่งไอ้นั่นตื้นหนึ่ง
มันก็เตือนเลย
เบิ่งค่อยๆๆๆ
นังเหนียวบ่
ถ้า จังหวะอันนั้นมันอะไรกินเนี่ย
มันกบในรุ่น
หลังมันไหลไปเลย
หัวฮอดปลาได้กบอยู่นี่
เบิ่งดูเฮ้ยในอุ้มมันนี่แหละ อย่าเพิ่งลงเด้อเบิ่งแต่ขี้ไล่ให้คอยมึงเด้อโคมแห้งนะ
อะไรก็ได้ น้ำตื้นอยู่นี่ กูเดินไปเชื่อมไปเขาพูดมากู ไม่ได้อยู่ชื่อไป
บอนหกแล้วมันดุ้นไปแล้ว
ตัวใหญ่ตัวนั้นกี่เบิ่งคือสิน้อย
ใหญ่แล้ว
ยังเฮ้ย
ตังเหยียบนี่บ่แม่นบ่
ฮะ เดี๋ยวลง
งูจริงบ่ งูจริงก็บักทุนในนครนี่
ลงเบ่ง
นี่กระปูได้ตัวเลย
เอานี่ก็กระปูก็ได้
ไปเป็นของเขาขึ้นมาหาอันใหม่
มึงจังว่ามีปลาคอคือมาปลานี่อยู่จัก เฮ้ยปลาคอดิเฮ้ย
ฮะ
ปลาคอดิเพิ่น เห็นบ่เดี๋ยวน่ะ
เออ
โอ้ยหกกระโดดดอกอันนี้ เออมึงนอนอยู่หั่นแหละ
รัดมาเลย
โอ้ยเบิ่ง ไปทางนั้นเลย
ไปขึ้นมาไปขึ้นมา
เห็นบ่ นี่เชิงปลายโคมฮะ ເຫັນບໍ່
มันดำเข้ากัน
ໂອ້ ຊ່ຳດ້າມອັນນີ້ແຫຼະ ມານີ້ແຫຼະກິນນີ້ເນາະ
จับเลย
ເອີ
ปลาขาว
ໂອ້
ปลาขาว ลองเบิ่งไหม
ຄືແນມເຫັນມັນອີກຕິ <laughs> ບາດດຽວນັ້ນໄປເລີຍເລີຍວະ
กินเก่า
ເດີ້
บ่ถือ
ເບິ່ງເດີ້ ປາຄໍ່ຊິໄລ່ຂຶ້ນນີ້
นะ
ເດີ້ ມານີ້ແຫຼະກິນນີ້ນະ ໂອ້ຍ
ไปแล้ว
ໄປແລ້ວເຮີ້ຍ
มันจวดหรือมันจืดจะได้บ่ครับ
ເຈີກໍຊິຂຶ້ນທັງໂຕແລ້ວ
นี่ตอนเที่ยง
ອ້າວຍັງບໍ່ໄດ້ຍັງຄົນໃນຕອນນີ້
มีตำเถา
ເອົ້າໄດ້ປາຄໍ່ຢູ່ທຸກຄົນເລີຍ
นักนองแห้งเลย
ປ າໂທມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆປະເທດ
เออ
ປາໂທມາອັນແຕ່ເພິ່ນພຸ້ນນີ້
ชักเป็นเลย
ສັກເປັນຂະໜາດສອງໂຕແລ້ວປາໂທ ໂຕນີ້ບໍ່ຈັກ
ก็นี่แหละ
ເອີ
มันพูดเขาพูดก็ออกผิด
หมอมันออกมาแล้วหัว
ມັນອອກມາແລ້ວ ໂອ້ມາໃນສອງໂຕພຸ້ນປະເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ ຫຍັງຢູ່
ลงเลยผู้ปลาขาวลงแล้วผู้
ຮະ
หมุนไปทางนั้นน้ำ
ປາຂາວບໍ່
เออหมุนไปทางนั้นน้ำ
ຖ່າຍຫົວໜ້າເພິ່ນໄດ້ກິນເພິ່ນໄດ້ປາໃຫຍ່ແຮງກິນ
ผมอยากอยู่ตำหกเลยปลาคอปลา
ມາມາເຮົາກໍຊິມານຄືໝູ່ນີ້ບໍ່ ເກີດແມ່ນໄດ້ທຸກຄົນມັນນະເຂົາທັບມັນກິນເຮົາເລີຍບໍ່ໄດ້ ຜູ້ນີ້ອອກມາໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ ບໍ່ແມ່ນຂອງເຮົານະ ຄັນມັນຊິແມ່ນຂອງເຮົາບໍ່ຍາກກິນ ເຮີ້ຍປາຂາວເຮີ້ຍໄປແລ້ວແต้ວສອງໂຕເຮີ້ຍປາຂາວໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ
ปลาขาวโยมโลดชักบ่ถึกมา
ຍອມບໍ່
เออ
น้องพี่ฉันยอม
ເອີ ກ້ວຍ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ปลาคอปลาคอดิเอาแล้วนั่นน่ะ
ຮະ
เออได้ว่างั้นแหละ
ເອີເຫັນ ຢູ່ເຫັນຢູ່ເຫັນ
เออนั่นเออนั่นแหละเห็นบ่
ເຫັນແລ້ວເຫັນແລ້ວ
นั่นแหละ
ເຈີປາຄໍ່ທຸກຄົນ
นี่แยกเขาไทยมัน
ເຮີ້ຍມັນໄປທັງໂຕແລ້ວຫັ້ນແต้ວນ້ຳຕິ່ງທາງນີ້ ເບິ່ງເດີ້
ไป
ເຕັງຊັກທັງເທິງເລີຍເຮີ້ຍ
นี่แหละปลาขาวปลาขาว
ເຕັງບໍ່ໄດ້ຊັກທາງນອນໄດ້ກິນນີ້
รู้จังว่าถึงเลยกูเห็นมา เรียบร้อยเลยเห็นบ่
ຫືເອົ້າໄປທັງໂຕເລີຍແຕ່ເອີຍ ໂອ້ຍບໍ່ຖືກທຸກຄົນເລີຍ ບໍ່ຖືກບໍ່ຖືກ
ชักได้ปลาขาวหน่อยไว้ยัดเข่า
ຮະ ຫຼຸດ
กินเดียวไปครับ
ໂອ້ຍ
คือครับ
ບໍ່ເຊິງ ເຮີ້ຍກິນນີ້
น้อยหลายแห่ง
ບໍ່ເຊິງແຕ່ເອີຍຍັງມວຍຂອງເຕັງເຂົາວ່ານີ້ ເຮີ້ຍປາຂາວນີ້ມານີ້
เนี่ย
ເອົາໄໝ
เฮ้ย
ເບິ່ງແບບລອຍມາບໍ່ เรียบร้อยครับช่างก็บ่ถือคือเก่า ยังบ่เซียนนะ
ฮ่า
มือสมัครเล่น
สาเก่าใหม่
ว่ายังมือสมัครเล่นอยู่บ่ ขาดนี่คือบ่เป็นของเฮาอยู่บ่ เอ้านี่ก็มันนะทุกคนเลย
ตัวใหญ่
พอแต่แห่น้ำเนาะตัวบักใหญ่หนึ่ง ตัว
นี่
เอาคือกันนั่นแหละ เฮ้ยเอาหัวมันเฮ้ย
ตายบ่หรือบ่ตาย
ตายเลยเลย อ๋อตัวบักใหญ่หนึ่ง
อื้อหือ อื้อหือ
ตัวบักใหญ่หนึ่ง ว้าโธ่
ขึ้นมานู่นเลย แบบกอกเลย
เนาะ เออว้านี่เฮ้ย นี่ ปอตัวบักใหญ่ทุกคนเลย ตัว ตายแล้วตายแล้ว
ไหน
ล้างก่อน หมูมันป่าหาแต่ เฮามันแต่แหนะเว้ย ปาโธ่ มันไก่ทุกคนเลย มันทำไรน้ำนี่ นี่ท้องขาวคักเลยว่าตัว อ่ะไปลุ้นกันต่อเนาะว่าสิได้มันหยังอีกต่อไปตอนนี้ก็ขึ้นมาซักปลาเนาะแล้วก็เห็นนกกินนี่ไล่ตีเอาทุกคนเลย ว้าตัว
เนี่ย คือนั่นเนี่ยขาหักเนี่ยบ่ตายตายบ่เลย ฮะ
ติดคอจาก
นี่ขาหักกันเลย
ขาหักพร้อม
ตายแล้ว
นกยัง
นกกระตุ้งนกไก่หน้าของเด้
นกกระตุ้งทุกคนเลย
เออ
เออเอาขึ้นว่างเกิดไว้ก่อนนะเอาขออนุญาตเด้อคือเอาลงให้หน้าทุกคนเลย
มือเหลื่อมตาเด้อเงียงไปเงียงมานกอันนี้เนาะ
นกกระตุ้ง
มันตัวผู้มันนกกระตุ้งตัวผู้มัน
มาอีกแล้วทุกคนเลย
แม่นกไก่หน้า
โอ้มื้อนี้
เรียกอะไรบ่ถูก
คือว่าเขาขึ้นมาแต่ซักปลาอยู่ห้วยเนาะเขามาซักปลาอยู่ไหนาเลย มันตื่นเฮา ก็เลยเงี่ยงโคมไล่เบิ่งทุกคนเลยกินคิดว่าสิบ่ได้ก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ ได้แต่นี่ตัวผู้ โอ้มาอีกแล้วตอนนี้ก็ทีมงานกำลังสิกลับอยู่เนาะ
เย็น
หนาวเว้ย นักหน่วงแฮงอะ แต่ได้ก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยเนาะแต่ละคนก็ได้บ่หลายปานใด กลับก่อนทุกคนบัดนี้